วัสดีค่ะ โอ้เด็กๆคะ เช้านี้คุณครูสอนอะไรคะนี่
สอนใส่เสื้อในนาง
อืมเสื้อในนาง โดยเราอ่าข้างในเราใส่เสื้อสีในนางสีสีขาวรัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่เสื้อในนางจริงเนาะอ่าได้กี่สีคะ
สองสี
ไหนใครใส่เสื้อชมพูคะ โอเค ไหนใครใส่สีฟ้าคะ ทำไมใส่เสื้อชมพูคะ เพราะคุณครูคัดตัวเป็นตัวเล็กสุดใช่ไหมคะ ตัวเล็กสุดสองคนใส่เสื้อชมพู โจทย์ เพราะเรามีกันกี่คน ห้าคนนะคะ อ่ะ เวลาใส่ใส่ยังไง ครูให้ทำไมคะ จับคู่ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
เข็มกลัด
เข็มกลัดใหญ่หรือเล็กคะลูก
ใหญ่
ทำไมต้องใหญ่คะ เพราะมันประโยชน์นานานับประการนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใส่แล้วมันจะหลุดนะ มีการซ่อนเข็มด้วย ไอ้ซ่อนอะไรนะ เส้นซ่อนเข็มกลัดด้วยค่ะ อ่ะ ลงมือทำเชิญค่ะ เร็ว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  จับเวลาเป็น
ไป
กี่นาทีใช่ไหมคะ เพื่อที่จะยืนยันว่า อ๋อ การแต่งกายเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเขาติดเดี๋ยวเขาติด
นะ
เข็มกัดเนี่ยเข็มกัดเนี่ยแกต้องติด
อือฮึ นะคะ
ติด
ต้องติดข้างบน ทำตูดแอนแอนไหมคะ อ่า มันจะได้มีเอวใช่ไหมเวลาการให้ อ้าว ดูนี้สามคนนะคะ ฝั่งนี้สองคนค่ะ ดูก่อนนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ว่านี่คือวิธีการจัดการกับตัวเองเมื่อผู้ปกครองไม่ได้เดินทางไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดออกงานนอกนะคะ หรือว่าทั้งในและต่างประเทศนะคะ เหมือนตัวอย่างคุณครูใช่ไหมคะ คุณครูไปคนเดียวใช่ไหม คุณครูไปที่ไหนนะ ครูเล่าให้ฟัง
อังกฤษ
<laughs> ไปตั้งหลายเดือนนะคะ <laughs> แต่งคนเดียวนะคะ ทำยังไงคุณครูถึงทำได้นะ เด็กๆก็ต้องทำได้ เช่นเดียวกัน ใช่ไม่ใช่ ในใครอยากจะทำได้เหมือนคุณครูจิ๋มยกมือ นี่ โอเคค่ะ เชิญค่ะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวพบกันคราวหน้านะคะ ดูฝีมือเด็กๆเขานะคะ
จ้ะ
คุณครูบอกว่าคุณครูสอนครั้งเดียวใช่ไหม
สี่
โอเคค่ะ พบกันใหม่ค่ะ ยินดีด้วยนะที่ได้เรียนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ดู YouTube หน่อยเร็ว เย้ เงี้ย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  โอ้ พี่หลีพี่ถันมาก ไปเลยค่ะ